ศรีธนญชัยเจ้าปัญญาตอนจุดรวมแสง
ทุกหน่วยทำความเคารพ อ่า เอาละทุกคนใกล้เวลาเที่ยงแล้วนะขอให้ทุกหมู่นะแยกกันไปทำอาหารตามอัธยาศัยได้เลยไป เลิกแถว อ่า
เฮ้ยตอนเที่ยงนี่แดดร้อนจังเลยนะ
เออเอาร้อนก็รีบติดไฟหุงข้าวกินอิ่มจะได้พักผ่อนกันสักทีนะ อุ๊ย โอ้ยเยอะหาไม่ขีดไม่เจอ
อ้าวแกละหยิบตอนออกจากบ้านแล้วนี่นา
นั่นสิแต่ว่าหาไม่เจอทำไงดีล่ะอุ้ยไม่เห็นจะยากก็ไปยืมไม้ขีดไฟของเพื่อนหมู่อื่นมาใช้สิเออจริงแฮะ
ไปฉันไปเป็นเพื่อนนะ
อุ้ย
เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยให้ยืมไม่ได้ของมีจำกัดอยากได้ก็หาเอาเองเด้
ใช่ใช่ เออ ใช่การมาเข้าค่ายเนี่ยนะเขาให้ฝึกช่วยเหลือตัวเองลืมของก็ขนขวายหาเอาเองสิป่าน้องเปิดเอาไปหาข้าวสวยร้อนๆกินกันดีกว่านะ
ใจดำชะมัดเลย
อืม ใช่เราต้องช่วยเหลือตัวเองแกละมะลิหาไม้มาหน่อยสิอยากจะสาธิตการติดไฟแบบโบราณให้ดู
จ้ะยาย
ฟูฟูฮ่าฟูฮ่าฟูฮ่า
ว้าไหนเป็นแบบนี้ยายบอกจะสาธิตเองนี่นะ
แหมเอาหน้าฝึกไว้เด็กๆเรี่ยวแรงยังดีเอาปั่นเข้าปั่นเข้าฟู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 อ๋อโอ้ยติดแล้วติดแล้ว
อุ๊ย
โอ้ฟูจะอุ้ยดับได้ไงอุ้ยอุ้ยตายแล้วดับสนิท
อ้าว ก็น้ำลายของยายนี่แหละจับถึงได้ดับ หนูไม่ไหวแล้วนะยายมือพองหมดแล้วอ่ะ
<laughs> เอางั้นมาลองวิธีของแกละดีกว่าน่านะ ติดสิอุ้ยติดหน่อยนะอุ้ยมันไม่ติดนะติดหน่อยอุ้ยดูสิหินมันกร่อนจนจะหมดก้อนอยู่แล้วมันมีแววติดเลยเหรอเนี่ย
เอาไงดีละสีนี่ก็เที่ยงเข้าไปแล้วนะ อืมขอคิดก่อน อ่าคิดออกแล้วครับ มาจุดไฟตามวิธีของผมก็แล้วกัน เตรียมฟืนแล้วก็ตั้งหม้อข้าวกันได้เลย แล้วจะติดไฟยังไงล่ะ อ่าคราวนี้ ก็แค่รอดูเฉยๆ เฮ้ย ฮะ เฮ้ย ว้าวไฟติดแล้วอ่ะ อ่าใช่แล้วครับนี่ไงครับแว่นขยายที่ใช้กระจกเป็นเลนนูนพอแสงส่องผ่านก็จะรวมกันเป็นจุดเดียวทำให้เกิดความร้อนพอร้อนมากๆเข้าไฟก็ติดเองยังไงล่ะครับคุณหนูต้องคอยระวังด้วยนะครับผม แหมฉลาดสมกับเป็นหน่วยกระต่ายน้อยจริงๆเลยนะเนี่ย <laughs> แหมก็ความรู้ช่วยแก้ปัญหายามคับขันได้เสมอละครับ <laughs> โถเอ้ยกระจอก
ใช่ใช่น้องเปิดว่ามาเลยน้องเปิด
เฮ้ยกะอีแค่จุดไฟได้ไม่เห็นจะเจ๋งตรงไหนเลย
ใช่แล้วพูดอีกก็ถูกอีกนะแต่เอ้ยกูว่ามันเข้าท่าดีเหมือนกันนะเปิดนะ
เฮ้ยโทษชมทำไมอ่ะ
น้อยแน่เจ้าเปิดการเข้าค่ายก็เพื่อฝึกความสามัคคีมีน้ำใจช่วยเหลือกันไม่ใช่มาเยาะเย้ยแบบนี้นะ
น้ำใจเหรอยายม่วงจะเอาไปทำบ้าอะไรน้ำใจอะฮะ
น้อยเอ้ย
ขำด้วย จี้ที่สุดเลย พูดไหนก็ชมอยู่เรื่อย เฮ้ยมันมันร้อนๆทุกคนวันนี้นะเออ เฮ้ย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 ไฟไหม้ว้ายว้ายขอน้ำหน่อยเซ่ขอน้ำฉันหน่อยไฟไหม้หัวฉันนะเห็นไหมนะ
มีแต่น้ำใจเอาไหมล่ะตาทอง <laughs>
ขอน้ำหน่อย